อืม <laughs> ฉันชอบอันนี้ รู้เลยว่าเป็นมัทฉะเพราะว่ามีความฝาด แต่ว่าไม่มีกลิ่นถั่ว แต่ก็น่าจะดีที่สุด10ส่วน10ค่ะ ให้10
อันนี้ชาเขียวเหรอ <laughs> งงงๆอ่ะรสชาติงงๆอ่ะ เอาไปสัก4คะแนนแล้วกัน
วันนี้เราจะมาสั่งชาเขียวจากแบรนด์ต่างๆที่อยู่ในเชียงใหม่มาลองชิมกัน โดยที่ทุกคนจะไม่รู้ว่าชาเขียวแต่ละแบรนด์เป็นของแบรนด์ไหน และสุดท้ายจะให้ทุกคนที่ได้ชิมลงคะแนนว่าชาเขียวแต่ละแบรนด์คะแนนเต็ม 10 จะได้กี่คะแนน
อืมเฉยๆอ่ะ <laughs> รู้เลยว่ายี่ห้ออะไรอ่ะ <laughs> ชาตามืออ่ะ
รู้เลยเหรอ
มันเอามาจากชาตามืออะรู้เลยว่าเป็นสีเขียวแบบอ่อนๆอ่ะ เขียวตองอ่อนอ่ะ
ไม่เข้มเหรอ
ค่ะ เป็นหาได้ทั่วไปค่ะ ให้6อ่ะ
มันเฉยๆอ่ะมันหวานอ่ะมันหวานแล้วมันก็แบบ ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะเต็ม10ให้4อ๋อ <laughs> มันหวานมันเจือจางมันไม่เจ้มจ้นอ่ะแต่ถามว่าได้กลิ่นชาเขียวไหมก็ได้กลิ่น6อ่ะ6เต็ม10ค่ะ6เต็ม10
อันนี้รสชาติดีครับ อร่อยเลยแหละ แบบว่าคือแบบชอบเลยรสชาตินี้ หวานหน่อยๆไม่หวานมาก เต็ม10ตัวนี้ให้7ครับผม
หวานมากค่ะ หวานนำ <laughs> มีกลิ่นชาเขียวบางๆค่ะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ เต็ม10ให้7ค่ะ
หวานอะเฮ้ยแต่หอมมัทฉะดีอยู่แต่ตอนนี้น้ำแข็งมันละลายมันก็เริ่มจืดแล้วนะ เอาไปสัก7 เต็ม 10
หวานมาก ไม่ค่อยมีกลิ่นชาเขียวอ่ะแต่ว่าแบบหวาน <laughs> เต็ม10ให้4แล้วกัน
อร่อยดิ <laughs> มีความขมๆนิดหน่อย แต่ก็ยังหวานอยู่ กินได้เรื่อยๆ อันนี้เต็ม10ให้8
อืม <laughs> ฉันชอบอันนี้ รู้เลยว่าเป็นมัทฉะเพราะว่ามีความฝาด แต่ว่าไม่มีกลิ่นถั่ว แต่ก็น่าจะดีที่สุด10ส่วน10ค่ะ ให้10
อันนี้ได้กลิ่นชาเขียวแรงมากให้7ว่าอันนี้สตาร์บัคแน่นอนกินบ่อยใช่ไหม ผงมัทฉะเข้าคอแบบอึกมันคือผงแบบติดขมแต่อร่อยชอบเอาส่วนตัวนะส่วนตัวชอบประมาณนี้เพราะว่าเป็นคนไม่กินหวานให้8อะ8เต็ม10ค่ะ
ตัวนี้มันจะจืดกว่าตัวแรก อันนี้จะเป็นแบบได้กลิ่นแบบเขียวๆนิดนึงตัวนี้ อันนี้เต็ม10ให้4ครับ
แบบว่ามีมัทฉะนิดนึงค่ะ แล้วก็จืดอะเหมือนผสมน้ำเยอะอะเต็ม10ให้6ค่ะ
หอมมาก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 แบบมากมากไม่หวานเกิน เอาไป 9.5
อันนี้มีความชาเขียวมาก ชาเขียวแบบมัทฉะเหมือนมีผงๆเลยอะเข้มๆขมๆหน่อย เต็ม10ให้6ละกัน
รู้สึกถึงใบหญ้าใบชาชาแท้ๆไม่มีอะไรผสม สาม
ธรรมดา <laughs> ก็รสชาติถุงอะมาจากชาตามือ <laughs> ส่วนนมข้นอะคาร์เนชั่นค่ะ <laughs> ก็ธรรมดาอยู่เนาะก็เต็ม10ให้6ค่ะ
อันนี้รู้สึกเหมือนแบบเป็นชาเขียวแบบไม่อยากพูดว่าปลอม <laughs> เป็นชาเขียวไม่แท้อ่ะ <laughs> มันหวานแล้วมันแป่งๆมันเป็นแค่กลิ่นอะแต่กลิ่นก็ไม่ใช่ชาเขียวอะเหมือนน้ำเขียวเต็ม10ให้4ค่ะ
หวานน่ะหวานแล้วแบบแต่คุ้นน่ะหวานแล้วเป็นกลิ่นเหมือนไม่ใช่ชาเขียวไม่ใช่ผงมัทฉะอะค่ะแต่น่าจะเป็นผงชาเขียว6เต็ม10
ตัวนี้ก็อร่อยครับตัวนี้จะหอมหอมแล้วก็หวานนิดนึงตัวนี้ถ้าเต็ม10ให้8
หวานมาก มีกลิ่นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะมะลิเหรอกลิ่นอะไรสักอย่างอะค่ะ เต็ม10ให้6ค่ะ
อือหือมันไม่ใช่มัทฉะมันคือชามะลิอ่ะชาเขียวมะลิอ่ะหวานเจี๊ยบก็ดีให้5ละกัน
หวานเจี๊ยบ อันนี้เหมือนเคยกินอะร้านเนี้ยมันมีกลิ่นชาเขียวนะ แต่ว่ามันหวานหวานมาก เต็ม10ให้6เหมือนกัน
รสชาติคุ้นๆนะหวานดี หวานไปหน่อยไหมให้5แล้วกัน
3ส่วน10ค่ะ <laughs> มันจางอะมันคอสเพลย์มาเนาะ <laughs> เขามันคงได้แต่สีแหละแบบเนี้ย3ส่วน10ค่ะ
อันนี้รู้สึกเหมือนแบบแปลกๆ <laughs> แปลกๆอย่างแรงอ่ะ มันบอกไม่ถูกมันแปลกๆมันเป็นความเป็นชาเขียวที่แปลกอ่ะไม่เหมือนชาเขียวปกติอ่ะบอกไม่ถูกเหมือนกันให้5อ๋อ <laughs> ให้5ค่ะ
นมเยอะมากแล้วแทบไม่ได้กินแบบชาเขียวแล้วอะแต่มันเป็นชาเขียวจริงๆอยู่นะ7เต็ม10อะโอเคอยู่เพราะว่าให้คะแนนความไม่หวานเท่าไหร่หรือจางวะ
อันนี้มันกลิ่นเหมือนแบบสาหร่ายอะอันเนี้ยอันนี้เต็ม10ผมให้2แล้วกัน
อันนี้ไม่หวานมากค่ะ เกือบดีค่ะ เต็ม10ให้7ค่ะ
จืดมากๆ แต่ก็มีความนมๆ แต่ว่ากินมัทฉะแบบจางๆ จางมาก แต่ว่าให้เยอะกว่าเมื่อกี้นิดนึง ให้ 6.5 เต็ม 10
อันนี้แบบจืดเลย มีกลิ่นนมเยอะไม่ค่อยมีกลิ่นชาเขียวเหมือนกัน เต็ม10ให้3
จืดมาก มีความเป็นนมสูง 4แล้วกัน เต็ม10ให้4
แปลกๆอ่ะ มันเหมือนจะเป็นมัทฉะนะแต่มันก็แปลกๆ มันใส่นมข้นเยอะไปหน่อย <laughs> ก็ให้เท่าไหร่อ่ะ <laughs> ให้ความไม่รู้ว่าเป็นมัทฉะจริงหรือเปล่าก็ให้6/10
มันเหมือนใส่นมเยอะมากอ่ะ เหมือนแบบชา เหมือนกินนมเย็นแล้วผสมผงชาเขียวไปนิดเดียวอ่ะ เหมือนไม่ได้กินชาเขียวอ่ะ เรารู้สึกว่าไม่ค่อยปลื้มอันเนี้ยให้ 5 เต็ม 10
นมเยอะจุง แต่เป็นผงมัทฉะจริงนะ แต่นมเยอะ แต่หวานน้อย แต่เข้มข้นกว่าของตะกี้นิดนึง ชอบนะ 8 เต็ม 10
อันนี้มันจะออกเหมือนนมมากกว่าชาเขียวอะแต่ก็ได้กลิ่นชาเขียวอยู่แบบนิดๆแต่ก็อร่อยครับตัวนี้ให้6ครับ
นมค่ะ แบบว่าแอบมะลินิดนึง ชาเขียวอ่อนๆ6ค่ะ
จืดอะแล้วก็นมแบบนมแต่เขียวแบบบางๆบางบางเอาไปมันนมเยอะกว่าเอาไป 4.5
ร้านนี้ก็จืดเหมือนกันแต่ว่าเข้มได้กลิ่นมัทฉะมากกว่าร้านเมื่อกี้ขึ้นมานิดนึง แล้วก็มีกลิ่นนมเต็ม10ให้4
อันนี้ชาเขียวเหรอ <laughs> งงๆอ่ะรสชาติงงๆอ่ะ เอาไปสัก4คะแนนแล้วกัน